พบปะลุงโค้ชวันนี้ครับจะมาพูดถึงคุณแม่นะครับในระหว่างที่คลอดแล้วแล้วก็ให้นมบุตรหรือให้นมลูกนะครับควรจะออกกำลังกายแบบไหนบ้างนะครับ จริงๆคุณแม่ คลอดมาแล้วเนี่ยในกรณีที่ผ่าคลอดนะครับก็พยายามอย่าเพิ่งขยับนะครับช่วงหน้าท้องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถทำได้หลายรูปแบบนะครับเพียงแต่ว่าอย่าให้หน้าท้องเนี่ยมันขยับมากเท่านั้นเองนะครับแผลข้างนอกอาจจะปิดแต่ว่าแผลด้านในอาจจะยังไม่ปิดนะครับก็พึงระวังหน้าท้องให้อยู่นิ่งที่สุดนะครับควรจะเป็นท่าที่นั่งอยู่กับที่นิ่งๆนะครับแล้วก็ควรจะใช้เฉพาะ ไหล่แขนนะครับแล้วก็แกว่งขาได้แต่ว่าท้องจะต้องรักษาความนิ่งไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับและเราก็มีท่าออกกำลังกายสำหรับในช่วงคุณแม่ที่ให้นมลูกนะครับสามารถไปค้นหา นะครับ คลิปที่เราทำบนหน้าเพจ Health Me Fit ได้นะครับเป็นช่วงของโค้ชขอแชร์ช่วงท่าออกกำลังกายคุณแม่ระหว่างให้นมลูกอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับคุณแม่ที่คลอดมาแล้วนะครับประมาณ 2-3 เดือนก็ออกกำลังกายได้แล้วนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อที่น่าจะใช้ที่สุดนะครับน่าจะเป็นใต้รักแร้ลงไปนะครับ ระหว่างนี้นะครับแล้วก็ช่วงต้นขานะครับก็จะมีไขมันมาสะสมไว้นะครับในช่วงที่ก่อนคลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะเป็นท่าออกกำลังกายประมาณ แกว่งขานะครับแล้วก็ กล้ามเนื้อที่ใช้แขนใช้ไหล่ ขยับแล้วก็หน้าท้องนิ่งนะครับก็ควรจะนั่งอยู่บนเก้าอี้ซะมากกว่านะครับก็ยังไงก็อย่าเพิ่งหักโหมนะครับค่อยๆไปนะครับผมนี่คือพบปะลุงโค้ชนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับอยากให้เราพูดแบบไหนถึงคลิปอะไรตอบคำถามแบบไหนก็เม้นมาได้นะครับเราจะเอามาทำคลิปแบบนี้ครับฝากติดตามด้วยครับผม